สวัสดีครับ พบกับช่องผู้ใหญ่วานิชหมู่แปดครับ วันนี้วันออกพรรษา จะพาครอบครัวไปทำบุญที่วัดกันครับ จะพาไปชมบรรยากาศภายในวัดครับไปไปกันเลย
อ่า กันเลย
เรามาถึงวัดกันแล้วนะครับ บรรยากาศภายในวัด พระประธานประจำวัดครับ หลวงพ่อเศรษฐีตีโลกนาถ พระพุทธรูปขสาหิน ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
เจ๊เจ๊ไหว้ ทำไม่ไหว ทำไหว้
พาไปชมบรรยากาศบนศาลาครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุนันตุโคนตุเยเทวาเทวดาเจ้าทั้งหลายอารักขาพระวรวิเศษอันตั้งอยู่ภูผา ถึงศาสนาวัดว่าอารามบ้านเมืองสถานที่นี้เป็นต้น ฝ่ายเบือและฝ่ายใต้ขอให้เทพเกียรติไตกับต่อสรยานขอให้ลงมาลำเลียงดูยังกองปัจจัยไตยทานแห่งผู้ข้าทั้งหลาย รอเนื้อผู้ข้าทั้งหลายมีกองผ้าเล็กน้อยก็เพียงถอยน้องน้อยอกใจหัวท่านก็ใจสุขก็ใจดี ขอนาพระธรณีจำชื่อเขียนชื่อไว้ทุกอันทุกอันขอแค่นายสุพรรณพักดีทุกที่ทองที่ทอง ขอให้ลงมาทุกคนยังกองปัจจัยไตยทานแห่งผู้ข้าทั้งหลาย ขอให้ผู้ข้าทั้งหลายได้ขอโทษได้บาปได้หาน้ำกินจังหันได้อุปทานในเหตุของธรรม และขอให้ผู้ข้าทั้งหลายที่ให้เห็นหน้าพระเจ้าอริยเมตไตรถึงแล้วขอให้ผู้ข้าทั้งหลาย ที่ได้ไปเกิดในเมืองแก้วสุธานีราชาทุกคนทุกคนและขอข้าเถิด
วตุเตชยมังคัลนิอุเคียสัพพังกมติหันตสุธานุนันตัง วันติโยชนะปะทังปุริมาลวันตัง เทวิสังคตมโนชิตวามุนินโทตัน สัสสะภวตุเตชยมังคลานิกันตวานกัน ทิวคังปิริยาจินจายทุนตวัจนังชนะกายมัน สันเต
สะ ปูเชมะ ทานังเมปริสุทธัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานะปัจจโยโหตุ
อิมานิมะยังพันเต บิณฑภัตตานิ จตุปัจจยทานิ สัพปริวารานิ ปฏิคันหาตุ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บิณฑภัตตานิ จตุปัจจยทานิ สัพปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทิฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย อาหารและบิณฑบาต พร้อมด้วยปัจจัย กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ รับแล้ว เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย อิทังเมธานัง มาตาปิตุนัง ญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุญาตโย อันว่าทานทั้งหลาย ของข้าพเจ้านี้ จงเป็นไปเพื่อญาติ มีบิดามารดา สามีภรรยา บุตรีบุตรา ปู่ย่าตายาย และญาติพี่น้องทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี เพื่อให้เป็นอุปนิสัย เป็นปัจจัย แห่งพระนิพพาน ในอนาคตการเบื้องหน้านู้นเถิด
ยมังคะเลอภารา เยทิเสปันทวิโกคะเลอภิเสเกสาบาพุท ธาภา โสปโมทติสุนัขตังสุมัง โอ ทิตังสุขโนสุมโหโตจัตุเยตังกัมมจาริสุปทา กัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินัง
ข้าวปลาอาหารเรียบร้อยแล้วครับ คณะนางรำบ้านสรศรี ล้างถ้วยล้างชาม มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ แม่บ้านบ้านสรศรีมีแต่คนสวยๆทั้งนั้น นี่ภรรยาผู้ใหญ่ครับคนนี้ภรรยาผู้ใหญ่ สวยที่สุดในกลุ่มครับ อ่าชมบรรยากาศด้านในครับ จะเป็นว้าวุ่นนิดนึงด้านในว้าวุ่นนิดนึง วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจวันออกพรรษานะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ